สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับมื้อนี้นะคะดีจะมาสัมภาษณ์น้องแก้วในการทำซุปครีมข้าวโพดแบบวีแกนเนาะแล้วก็ใช้ฟองเต้าหู้สดออร์แกนิกนะคะแทนเนื้อปูค่ะแก้วเป็นยังไงบ้างยากไหมสูตรนี้ทำยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ อ่า ก่อนอื่นก็สบายดีเนาะ ทำบ่ยาก นี่ไม่ได้ยากเลย
อืมภาษาลาวก็ได้จ้ะ
มี อ่า อันนี้มีคือข้าวโพดเนาะคือว่าสาลีนั่นแหละภาษาลาวเรียกข้าวโพดกับสาลีเหมือนกัน
สาลี่
สาลี
สาลีอ๋อเราก็จะต้มในหม้อนั้นนะคะ
ใช่
แล้วก็พอต้มมาเสร็จมาฝานได้เป็นตัวนี้
นั่นจ้ะ
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็เราก็จะเอามาฝานฝานเป็นแบบนี้เนาะเพื่อเราจะได้กินแบบซุปข้าวโพดจะได้มีเม็ดข้าวโพดด้วย
เออใช่
จะได้มีเม็ดข้าวโพดกินด้วยเนาะส่วนผสมก็มีหอมใหญ่ มีอินทผลัม
ความความหวานจะได้จากอินทผลัมจริงๆตรงเนี้ยเราอยู่กับหม้อแล้วแต่ว่าในหม้อเนี้ยน้องแก้วได้เอาอันนี้เป็นหม้อคนคู่นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ นี่ เรา ใช่ค่ะ
บอกว่ามันหนานิดนึงนะอันนี้เป็นหม้อ Zwilling and Henckels นะคะคนคู่เลยหนาหนาจุกๆเลยแล้วก็
อืม
นี่ค่ะมันก็จะค่อนข้างร้อนว่าก้นก้นหม้อเนี่ยค่อนข้างหนานิดนึงนะทุกคนต้องต้องระวังนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครใช้หม้อที่ร้อนจัดขนาดนี้เนาะฟองเต้าหู้ต้องใส่ตอนปิดไฟเท่านั้นนะคะ
นี่ค่ะ ได้
อ่ะโอเคค่ะเสร็จแล้วอันเนี้ยเรามีการแอบโกงนิดนึงเพราะวันนี้หลายเมนูมากแก้วทำยังไงถึงได้มาเป็นครีมอย่างนี้จ๊ะ
เรามาใส่ เรา เราฝานเราผันเราฝานข้าวโพดแล้วเนาะข้าวโพดดิบเนาะ
ข้าวโพดดิบใช่
แล้วก็ มาใส่เครื่องเครื่องที่แบบเครื่องปั่นแล้วทำแบบ
ใช่
เป็นแบบต้มแบบสุกเลย
ใช่
ต้มแล้วก็สุกด้วยปั่นด้วยอยู่ในหม้อเดียวกัน
เราใช้เครื่องปั่นร้อนเย็นเนาะก็มีมีข้าวโพดในเครื่องปั่นร้อนเย็นมีข้าวโพด
ใช่ ใช่
มีอินทผลัมนะคะแล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่ง
ปลาล่ำ แล้วก็มีเกลือ
เกลือนี้เราใช้ขวดรีไซเคิลนิดนึงนะก็เป็นเกลือชมพูเท่านั้นเองแล้วก็น้ำเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็หอมใหญ่ก็น้ำเปล่าแค่นั้นเลย
หอมใหญ่ หอมใหญ่น้ำเปล่า เท่านั้นเลยนะคะแล้วเครื่องก็จะปั่นไปตอนนี้มีหลายยี่ห้อละทุกค่นลองไปดูกันเนาะก็สะดวกนะแก้วเนาะ
อืม ใช ได้สะดวก
อ่าเสร็จ
อันนี้คือเราจะมา ที่จะให้มันมีเนื้อเนาะ
ใช่ใช่สำคัญมากคือให้มันมีเนื้อ
อับต่อไปเนาะเราหลังจากที่เราทำซุปข้าวโพดเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เม็ดข้าวโพดเนาะ แบบเวลาให้เรากินจะได้มีมีเคี้ยว
อืมเนาะ
มีเม็ด อยู่
ก็แบบกรุบกรับกรุบกรับอันนี้ทุกคนไม่ต้องใส่นมเพิ่มได้นะคะเพราะว่าเราใช้น้ำเปล่าเฉยๆก็ถือว่ามันออกมาครีมแบบสะใจมากเลยนะแบบนี้เลยเนาะ
เนี่ย
แล้วก็เทคนิคคือส่วนหนึ่งจะปั่นอีกส่วนไม่ปั่นนะคะเพื่อให้แบบว่ามีอะไรให้ได้เคี้ยวบ้างเนาะ
นี่เราเอาไว้
ปกติแก้วทำนมข้าวโพดด้วยนี่ใช่ไหม
ได้ทำนมข้าวโพดด้วยค่ะนี่เราจะเหลือไว้นะคะแบบไว้โรยหน้าแบบ
โรยหน้า
ด้วยความแบบกรุบกริบกรุบกริบนะจ๊ะ
อ่า
นะ
ส่วนอินทผลัมนั้นเอามาโชว์เฉยๆนะเพื่อนๆมันรวมกันอยู่ในน้ำซุปแล้วเนาะ
นี่ค่ะ เราใส่ไปแล้วเนาะ
ใช่เพราะว่าข้าวโพดนะแก้วบอกว่าเวลาโดนน้ำบางทีมันไม่มันความหวานมันหายเนาะ
แม่นจ้ะ
เนาะก็เลยขอใส่อินทผลัมนิดนึงในการเติมความหวานกลับเข้าไปค่ะ
นี่ค่ะก็จะมีเนื้อน่า
อืม น่ากิน น่ากิน
แล้วก็ที่ที่เด็ดวันนี้เนาะเด็ดสุดเราจะใส่ฟองเต้าหู้ลงไป
<laughs> ใช่ ใช่เลย อันนี้เราก็จะมีจริงๆฟองเต้าหู้เดี๋ยวนี้มีหลายยี่ห้อหนูดี
นี่คือสูตรเด็ด
อันนึงที่ชอบคือฟอง Factory อีกอันก็คืออันนี้เป็นของเส่งเฮงนะคะ
แม่จ้ะ อ่า
ก็ลองลองลองไปดูได้นี้เป็นเจด้วย แล้วก็เขาบอกเขาเป็นออร์แกนิก
ใช่
เดี๋ยวแท็กไว้ให้ทั้งคู่เลยนะเพื่อนๆนะ แก้วรู้สึกไงกับการทำอาหารด้วยฟองเต้าหู้
เราก็เราเรากินหลายรอบเลยเนาะ
อืม
อร่อยค่ะแบบไม่ไม่ไม่รู้สึกเหมือนแบบเรากินเต้าหู้มันรู้สึกเรากินถั่วเลยมันๆเลย
อืม อืม อ่า จริงจริงจริงอ๋อ แล้วก็อีกอันที่เราใช้ฟองเต้าหู้แข็ง
ใช
จากแมค่โคร อันนั้นแก้วรู้สึกไงระหว่างเอ่อฟองเต้าหู้สดกับฟองเต้าหู้แข็งมันมันทำใช้งานต่างกันไหมจ๊ะ
อ่าด้วยความว่าต่างต่างเพราะอันนั้นเราเราทำแกงจืดเราทำอะไรเงี้ยจะมันมันจะไม่เละเนาะ
อืม ใช่ใช่ก็คือถ้าใครชอบฟองเต้าหู้แข็งเนี่ยเก็บข้ามปีเลยเก็บข้ามปีเลยนะคะ
ได้
เราก็ไปสอยมาจากแมคโครจริงๆออนไลน์ก็มีแล้วล่ะเนาะเสร็จแล้วเนี่ยก็อ่าเดี๋ยวเราจะให้ดูฟองเต้าหู้อ่ามาค่ะอันนี้แบบสดแบบสดต้องระวัง
นะ ขอใช้มือเนาะ
ขอใส่มือขอใส่มือไม่ต้องห่วงนะทุกคน
อืมขอใช้มือไม่ต้องดราม่าเด้อเพราะว่าหม้อ
เออใช่ เราเราเคยโดนแก้วเคยโดนดราม่าใช้มือเปล่า
ใช่ใช้มือ
นะจ๊ะ
<laughs> นี่นะเพราะว่าหม้อหม้อเราก็ร้อนเนาะขาเชื้อโรคได้สบายเพราะว่ามือเราก็ล้างมาเรียบร้อยเนาะล้างน้ำยามาอันนี้คือฟองเต้าหู้เนาะ
อ่านี่ นี่
นี่
อันเนี้ยละลายง่ายมากทุกคนต้องระวังเนาะใช่ไหมแก้ว
ใช่ ใช่ ค่ะนี่เราก็จะมามาฉีกนี้เลยเนาะ
นี่คือเนื้อปูทุกคนคิดซะมันคือเนื้อปู
นี่แล้วก็จะมาฉีกแบบนี้
<laughs> นี่ก็จะลงไปนะคะ คือฟองเต้าหู้เนี่ยสำหรับคนที่รู้สึกว่าเหม็นกลิ่นเต้าหู้กินได้ อย่างคุณโพเนาะชอบมากเนาะฟองเต้าหู้
ใช่มันจะมาแบบนี้เนาะ
นี่อ่าใช่ได้ใช่ได้ ที่ผ่านมาแก้วเคยเอาฟองเต้าหู้ไปทำเมนูอะไรบ้าง หลายเมนูเลยนี่
เอ่อเอาทำลาบ
เออใช่
ลาบแล้วก็ต้มจืดอย่างนี้ผัดได้หมด
ใช่ไหม
นี่เนาะ
คือเมื่อก่อนเราจะกินเป็นฟองเต้าหู้แข็งอะทุกคน ซึ่งก็ดีมากก็มีติดบ้านตลอด แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาก็มีฟองเต้าหู้สดทำออกมากันหลายหลายเจ้าเนาะ
ใช่
ก็เออเก๋ๆอยากทำเองเป็นแต่ไม่ได้ทำไม่เป็นนะคะ
อันนี้แหละ
อ่าเนี่ยเห็นไหมทุกคนนี่นี่หน้าตามจะเป็นอย่างนี้
ใช่นี่
นี่ออกมาแบบนี้นะคะ
เนาะ
พอดูเผินๆเฮ้ยมันเหมือนใส่ไข่เลย อ๋อใช่ที่เราเริ่มอย่างนี้เพราะคุณโพบอกว่าคุณยายคุณโพทำเป็นซุปข้าวโพดใส่ไข่ใช่ไหมเราก็เลยมาปรับ
เมื่อวานเนาะ
เออว่าไง
เรา เราทำให้คุณพ่อกินเมื่อวานเนาะคุณพ่อบอกว่ามันขาดมันขาดไข่
ขาดไข่ วันนี้เติมไข่ให้
ขาดฟองไข่นะจ๊ะมื้อนี้ก็เลยจัดให้เนาะ
อ่ะ จานไทย จานไทยเป็นฟองเต้าหู้นะคะ
แม่นจ้ะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยน้องแก้วจ๋า
อ่า
thank you มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆมือใหม่ที่ลองทำเมนูนี้ไหมคะ
ก็ ง่ายมากง่ายๆเนาะถ้าใครแบบไม่มีเครื่องไม่มีเครื่องที่แบบทำแบบ
อืม เออ
สุกแล้วเนาะเอาเอามาปั่นใส่เครื่องก็ได้เนาะแบบเอามาปั่นแบบเครื่องปั่นเราเนี่ยทั่วไปนี่แหละ
อืม
เพียงแต่ว่าเราก็ต้มข้าวโพดนะมันสุก แล้วก็ใส่หอมลงไป แล้วก็เอามาปั่นแล้วก็เอามาเคี้ยวอย่างเงี้ย ก็ใส่ฟองเต้าหู้ลงไปเนาะความหวานเราไม่ต้องใส่น้ำตาลเราเพิ่มเอานี่เอาแล้วก็น้ำเปล่าแค่นั้นเลย
อ่ะ น้ำเปล่าเท่านั้นเลยเนาะอันนี้ค่อนข้างง่ายแก้วตรงนั้นอะอะไรอะคะ
อันนี้เมนูแปลก
อันนั้นคือเมนูอะไรอะแก้วโชว์หน่อยสิ
เมนูแปลกของบ้านนี่วันนี้
เมนูใหม่เนาะ
เออเมนูใหม่
อ่า
กล้วยผัดสตอปลากะปิ
นะคะทุกคนปกติก็จะเป็นอะไรนะเอ่อสตอผัดกุ้งอันนี้สตอผัดกล้วยกะปินะทุกคนก็เราก็ลองกันเนาะรสชาติคิดว่าพอใช้ได้อยู่นะคะเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมาแชร์ให้ดู
กุ้ง
ก็เนี่ยแหละค่ะประมาณนี้เลยแก้วขอบคุณมาก
จ้า จ้า เอาทำง่ายลองทำเบิ่งเนาะถ้าเราบ่ลองทำเบิ่งเราก็สิบ่ฮู้ว่ามันง่ายหรือมันยากเนาะ ง่ายมาก
ๆ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยแก้วจ๋า
จ้า สบายดีทุกคนเด้อ
สบายดีค่ะ